สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iceza20 นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทุกคนนั้นทำวิธีการทำฟาร์ม golem แต่ว่าฟาร์ม golem ตัวนี้เนี่ยจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะไวกว่าฟาร์ม golem ทั่วไป โอเค ผมจะอธิบายว่าฟาร์ม golem ทั่วไปนั้นเป็นยังไง แล้วก็ทำไมฟาร์มนี้ถึงไวกว่าฟาร์มอื่น ฟาร์ม golem เนี่ยก็คือเราจะถ้าเราดูคลิปอื่นอ่ะ มันจะเป็นวาง villager กับซอมบี้ใช่ไหม เราก็จะมี villager 3ตัวกับซอมบี้ตัวหนึ่ง ซึ่ง ทีนี้เนี่ย การทำฟาร์มนี้ก็จะไม่ต่างกัน เราจะควบคุมให้ golem นั้นตกลงไปในบล็อกตรงนี้เพื่อที่จะให้เขาโดนไฟเผา อันนี้ผมก็เอาลาวาออก เขาก็เลยไม่โดนไฟเผาเนาะ ผมจะ ทำการ อธิบายการทำงานตรงนี้คร่าวๆดู เนื่องจากว่าจริงๆอ่ะผมทำคลิปเต็มไว้แล้ว แต่ว่าคลิปนั้นมันติดปัญหาคือตัวโปรแกรมตัดต่อมันไม่สามารถที่จะตัดต่อได้ ผมเลยต้องมาทำคลิปวิดีโอนี้เป็นตัวแยก ดังนั้นที่ทุกคนเห็นเนี่ยก็คือเป็นคลิปเต็มที่ไม่มีการคัด แล้วก็เป็นคลิปสดนะครับ ขั้นแรกเรามี Villager ถูกไหม เรา ต้องการทำให้ golem เนี่ยเขาไปเกิดตรงนี้ ดังนั้นก็คือเราต้องไม่ทำให้ golem เขาเกิดในบริเวณอื่นที่มันไม่ใช่ นั่นในหลุมตรงนั้น วิธีการก็คือผมก็จะวางบล็อกหินแล้วก็วางบล็อกดินแล้วก็ ทำการเกลี่ยหน้าดินออก หรือไม่ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยใช้เป็น บล็อกประเภทอื่นนะที่ไม่ใช่บล็อกดิน ทุกคนก็สามารถใช้วิธีการวางปุ่มลงไปแทน เพื่อที่จะควบคุมไม่ให้ golem เขาเกิดตรงบริเวณที่เราไม่ต้องการได้ อันนี้ผมก็เกลี่ยหน้าดินสำหรับหน้าดินนั้น ผมจะใช้วิธีการเกลี่ยห่างจากจุดเดิมประมาณ 9 ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 โอเค ประมาณ 7 ช่อง ในระยะ 7 ช่องเนี่ย ก็คือมันจะไม่มีโกเลมเกิดแล้ว เราก็จะควบคุมการเกิดของเขาได้ แต่ทีนี้เนี่ย ผมจะลองวางระบบทั่วไปดูก่อนนะ ให้ทุกคนได้เห็นภาพ ผมจะต้องกำจัดพี่ชาย 2 ตัวนี้ก่อน โทษทีนะพี่ชาย โอเค เดี๋ยวก็จะมีโกเลมมาเกิดตรงบริเวณตรงนี้นะ เนื่องจากว่าตัว Villager เนี่ย สมมุติว่าถ้าเรามี Villager ถูกไหม เราจะต้องให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันมีภัยคุกคาม ดังนั้นเราต้องวางซอมบี้ไว้ตรงบริเวณตรงนี้ สำหรับในโหมดทั่วไปนั้น เราทำแค่ให้ ลากซอมบี้เข้ามา แต่ว่าในโหมด Creative มันจะง่ายก็คือ ผมมีตัว spawn ซอมบี้ เราอาจจะขุดบล็อก ตรงบริเวณตรงนี้เพื่อให้ ลากซอมบี้เข้าไปแล้วก็วางเรือไว้ข้างใน พอซอมบี้เขาเดินเรือปุ๊บ เขาก็จะนั่งลงไปบนเรือด้วยตัวของเขาเอง โอเคผู้ชายที่ไม่ใช่ซอมบี้ โอเค เมื่อกี้ลิ้นพันก็คือเราลากซอมบี้เข้าไปในนั้นให้ไปโดนเรือ เขาก็จะนั่ง ลงบนเรือด้วยตัวของเขาเอง ประมาณนี้ โอเค ผมปิดบ้านให้คุณ villager ก่อน สำหรับถ้าเป็นตัวเวอร์ชันทั่วไปเนี่ย ผมก็จะวางเป็น ตรงนี้ถูกไหม จะวางปิดเอาไว้ปุ๊บ แล้วก็วางป้าย ลาวา แล้วก็วางลาวาไว้ตรงกลาง ตรงนี้ก็จะมีลาวานะทุกคน โอเค มันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันทั่วไป โอเค นะ ตอนแรกอ่ะ มันจะมีหน้าตาออกมาประมาณนี้ แต่เนื่องจากของเราเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ไวกว่าปกติ มันก็เลยต้องย้ายลาวาไปวางไว้ตรงนู้น เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าทำยังไง ปุ๊บปุ๊บ ถ้าผมไม่เอาซอมบี้ออก โกเลมเขาก็จะ spawn ตรงนี้เรื่อยๆอย่างนั้นแหละ โอเค ต้องเคลียร์พื้นที่ใหม่ ปุ๊บ โอเค ตรงนี้นะ ผมจะวางไว้เป็นพื้นที่ลาวาให้โกเลมเขามาโดนเผาตรงนี้ เห็นไหมว่าเขาเกิดลงในพื้นที่ด้านล่างนี้พอดี เขาจะไม่มีทางไปจุดอื่น เพราะว่าผมนั้นได้บล็อกเขาไว้หมดแล้ว ผมจะทำการวางหน้าดินไว้ก่อนเพื่อทำให้เป็นทางน้ำไหล โอ้พี่ใจเย็น <laughs> โอเค พี่เขาจะสู้ซ่าไปหน่อย นี่พี่โกเลมก็จะถูกลากลงด้านล่างแล้ว ดูสีหน้าอันสิ้นหวังของเขาก็รู้ว่าเครื่องเราใช้งานได้ดีแค่ไหน ผมจะอธิบายนะครับว่าทำไมเครื่องนี้ถึงเร็วกว่าปกติ เพราะว่าในระยะ 7 บล็อกเนี่ย ทุกคนเห็นใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าโกเลมเขา respawn ตรงนี้อ่ะเขาจะไม่เกิดซ้ำแล้วเขาจะเกิดได้แค่ตัวเดียวในพื้นที่ 7 บล็อกของระยะทางที่ villager อยู่เท่านั้น ดังนั้นก็คือถ้าเราจำกัดบล็อกให้เขาเกิดตรงนี้แล้วก็โดนน้ำพัดไปเลยระยะ 7 บล็อกไปเนี่ย โกเลมเขาก็จะเกิดซ้ำได้ไวกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ทำงานได้เร็วกว่าเครื่องทั่วไป เห็นใช่ไหมครับว่าเขาโดนเผาแค่ไม่กี่วิหลังจากเขาตัวแตกไปเนี่ยเขาเกิดใหม่ปุ๊บเขาก็โดนกลับไปตัวแตกอีกรอบแล้ว มันเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพสุดๆ ซึ่งผมก็ adapt มาจากคลิปฝรั่งนั่นแหละ สำหรับใครที่สงสัยว่าเครื่องนี้ทำงานยังไงนั้น คุณสามารถที่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็สอบถามผมได้นะ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งรายละเอียดคร่าวๆไว้ในคอมเมนต์ ก็โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก นี่ก็เป็น วิธีการทำเครื่อง ปั๊มเหล็กฉบับ iceza20 ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ